มีข่าวการเสียชีวิตของนักเคลื่อนไหวการเมืองคนหนึ่งในอเมริกา ที่เป็นสายอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
แล้วผู้เขียนเขาก็พบว่าคนนี้มีความเชื่อแบบคริสเตียนไซออนิสต์ซึ่งเป็นแนวคิดที่แบบว่ามีพลังมากในอเมริกา แล้วก็มีอิทธิพลมาถึงคริสเตียนไทยบางกลุ่มด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ไม่ใช่จะมาตัดสินเนาะว่าใครถูกใครผิด
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เหมือนอยากชวนมาทำความเข้าใจมุมมองต่างๆ กันมากกว่าว่า เอ๊ะทำไมเขาคิดแบบนี้ แล้วแก่นมันคืออะไรทำไมถึงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน
ใช่ครับ เพื่อให้เราได้คิดได้ไตร่ตรองถึงความเชื่อของตัวเองมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่เลยค่ะ งั้นคำถามแรกเลยที่บทความนี้จุดประเด็นขึ้นมาก็คือว่า การที่คริสเตียนบางกลุ่มเนี่ยเขารู้สึกผูกพันแล้วก็นำธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิวเข้ามาในความเชื่อของตัวเอง
ครับ
มันเหมาะสมไหมอะไรทำนองนี้ ซึ่งก็มีมุมมองต่างกันไปเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ การทำความเข้าใจเหตุผลของแต่ละฝ่ายเนี่ย ผมว่าสำคัญนะ
ค่ะ
เพื่อเราจะเคารพความแตกต่างได้ แล้วก็อาจจะ ทำให้เราเข้าใจความเชื่อของเราเองชัดขึ้นด้วย มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วย แล้วก็กลุ่มที่เห็นต่างออกไปครับ
งั้นเราลองมาดูฝั่งที่เขารู้สึกเชื่อมโยงก่อนไหมคะ ว่าเขามีเหตุผลอะไรบ้าง
ได้ครับ
อย่างแรกเลยที่เขามองก็คือศาสนาคริสต์เนี่ยมีรากมาจากศาสนายิวใช่ไหมคะ
ครับ พระเยซูสาวกยุคแรกก็เป็นชาวยิวทั้งนั้น
ใช่ค่ะ การเข้าใจธรรมเนียมวัฒนธรรมยิวก็เลยเหมือนช่วยให้เข้าใจบริบทพระคัมภีร์ได้ลึกขึ้น เหมือนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นอะไรทำนองนั้น
อืม ครับ อันนี้น่าสนใจ อีกประเด็นที่เขายกมาก็คือเรื่อง ความต่อเนื่องของพันธสัญญา
ความต่อเนื่องยังไงคะ
คือเขามองว่าพวกเทศกาลเดิมๆของยิวในพันธสัญญาเดิมอย่างเช่นตัสกา หรือเทศกาลเพิงภาคอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ถูกยกเลิกไปซะทีเดียว แต่เหมือนเป็นเงาที่ชี้มาหาความจริง ซึ่งก็คือพระเยซู
อ๋อ เหมือนที่เปาโลเขียนในโคโลสี
ใช่ครับ โคโลสีบทที่ 2 ข้อ 16ถึง17 การศึกษาธรรมเนียมพวกนี้ก็เลยเหมือนการเรียนรู้แผนการของพระเจ้าที่ค่อยๆ เปิดเผยออกมาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มที่เรียกว่าคริสเตียนไซโอนิสต์กับเมสยานิกยิว
ครับ กลุ่มยิวที่เชื่อพระเยซู
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เขาจะเน้นเรื่องความเชื่อในการฟื้นฟูอิสราเอลตามคำพยากรณ์มากๆ
ครับผม
เขามองว่าการตั้งประเทศอิสราเอลสมัยใหม่ ปี 1948 เนี่ย เป็นการเริ่มต้นของการที่คำพยากรณ์สำเร็จ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นสัญญาณว่าพระคริสต์ใกล้จะกลับมาครั้งที่สองแล้ว การติดตามธรรมเนียมยิว หรือการให้ความสำคัญกับประเทศอิสราเอลก็เลย เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งสำหรับพวกเขา
ครับ นั่นคือมุมมองฝั่งที่สนับสนุนเนาะ